สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการรีวิวไพ่คนไทยนะคะ ไพ่ของคนไทยนะคะ ที่เป็น Lenormand นะคะ Lenormand เนี่ยไพ่คนไทยทำเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะคะ ประมาณมีเท่าที่เขาเท่าที่จำได้นี่ประมาณ สองสามสำรับประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอันนะคะ ก็คือเป็น Thai Art Lenormand นะคะ ของอาจารย์ อ่ามาดามเอ๋ Lenormand นั่นเอง ถ้าใครสนใจก็เข้าไปที่เพจของมาดามเอได้นะคะ ก็ อ่าอันนี้ก็จะเป็น สามสิบหก การ์ดแล้วก็มีสมุด booklet คล้ายๆเป็น handbook นะคะ ตัว keyword ด้วยนะคะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะก็กล่องจะเป็นโทนสีฟ้านะคะ แล้วก็ กล่องจะเปิดได้อย่างนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น เป็นแบบแม่เหล็กแถบแม่เหล็กนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงสวยงามนะคะ โอเค พอเปิดขึ้นมานี่อันนี้ ก็จะเจอ handbook เลยนะคะ ตัว handbook ก็จะเป็นเล่มเล็กๆกระทัดรัดค่ะ ซึ่งในนี้จะเป็นลักษณะเป็นของ keyword นะคะ ที่ให้มาเช่น ship พลังงานเป็นอะไรนะคะ ความหมายเป็นยังไง วันแสดงวันเวลาสถานที่อะไรนะคะ ก็จะเป็น keyword สั้นๆนะคะ ของไพ่ทั้งหมดนะคะ ว่าแต่ละใบมีความหมายยังไง มีพลังงานบวกลบนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีการตัวอย่างการวางไพ่ให้ดูด้วยนะคะ ว่าหนึ่งใบสองใบ วิธีการอ่านไพ่แบบ Lenormand ก็คือใบที่หนึ่งคือใบหลักนะคะ ใบที่สองคือการขยายความนะคะ เช่น ถ้าเราเจอไรเดอร์นะคะแล้วก็เจอ clover นะคะ ใบที่หนึ่งคือไรเดอร์ใช่ไหมคะ พูดถึงข่าวสาร ถ้าใบที่สองเนี่ยเป็น clover เรื่องของโชคลาภก็หมายความว่าคุณจะได้โชคลาภเร็วๆนี้นะคะ ก็เป็น example หรือตัวอย่างการอ่านไพ่คร่าวๆนะคะ ของ Lenormand ว่าวิธีการอ่านไพ่แบบไหนนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีการแบบตัวอย่างการวางแบบสามใบนะคะ แล้วก็อ่านแบบห้าใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ แล้วก็จะทำให้คนที่เริ่มสนใจ Lenormand เนี่ยเข้าใจตัวการวาง ตำแหน่งการวางไพ่ได้ดีขึ้นนะคะ หรือไพ่ที่เป็นเนี่ยการวางแต่แบบตัดสินใจนะคะ การวางแบบกางเขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นประวัติของอาจารย์เอ นะคะคร่าวๆ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะคะ เล่มนี้น่ารักดีค่ะ มาดูข้างในกันบ้างนะคะ โอเค ไซส์ไพ่นะคะ ถือว่า น่ารักเลยกำลังพอดีมือเนี่ยถ้าเทียบแล้วก็ประมาณนี้นะคะ พอดีมือนะคะ เพราะว่าไพ่ Lenormand ส่วนมากเราจะไม่ได้ใช้ไซส์ใหญ่มากนะคะ เราจะ พอดีมือแล้วก็สับง่ายนะคะ ดูถ้าเกิดจังหวะสับจะสับง่ายนะคะ โอเค อันนี้เขาจะมีการ์ดพิเศษเนาะมาให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นเหมือน key message สั้นๆ อะไรเงี้ยค่ะ ของไพ่อีกรอบนึงเป็นเนี้ยค่ะ จะพูดถึงความหมายเนาะสั้นๆ สามสิบหก ใบที่เป็น keyword อย่างเงี้ย เอาไว้สำหรับจำง่ายๆสำหรับใครถ้าเกิดอ่าต้องการแบบเออทบทวนความจำเนาะง่ายๆของ keyword นี่ก็จะเป็นความหมายไพ่สามสิบหก ใบนะคะ จะเป็นการ์ดพิเศษที่อยู่ในนี้ นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปไซส์มันกระทัดรัดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหลังไพ่จะเป็นแบบรูปเรือสำเภา ก็เรือก็พูดถึงเรื่องของการเดินทาง การเดินทางไกลต่างชาติต่างภาษา อาจจะไม่รู้อาจารย์ meaning คือว่าอยากให้ไพ่สำหรับนี้ไปไกลถึงต่างชาติเลยหรือเปล่าก็อาจจะใช่นะคะเลยใช้ใช้ keyword ในการในเรือในการมาใช้ในทำหน้าปกนะคะ โอเค อันนี้ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่ อันนี้เป็นการ์ดที่เปิดนะคะ แล้วก็เป็นการ์ดที่แบบ พูดพูดถึง ผู้ผลิตนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ เป็นรูปคุณมารีแอนนะคะ เลนมองส์หรือผู้ประพันธ์ตัวไพ่ศาสตร์นี้ขึ้นมานะคะ ทุกคนทุกสำรับก็จะมีรูปของของอ่าคุณมารีแอนนะคะ ก็สวยงามค่ะ คราวนี้เรามาดู flip through หน้าไพ่แต่ละอันเลยนะคะ ก็จะมีความไทยเนาะ อันนี้ไรเดอร์ นะคะ โอเค cover นะคะ สีสันคือละมุนมากนะและกระดาษมีความด้านๆนะคะ น่ารักดีค่ะ อันนี้หลังไพ่อีกทีหนึ่งนะคะ ที่จริงหลังไพ่เป็นรูปนี้นะคะ รูปเป็นแบบว่า รูปไม่แน่ใจนะ เป็นรูปดอกไม้โบราณนิดนึงนะคะ สวยนะคะ หลังไพ่ ไพ่มีความสีละมุนมาก มีความผู้หญิงมากค่ะ อันนี้เป็น ship นะคะ House ก็จะเป็น House ทรงไทยนะคะ อันนี้คือไทยอาร์ตจริงๆ Tree นะคะคือความต้นไทรเนาะ Cloud นะคะ สีคือละมุนมากนะคะ อันนี้ Snake ค่ะ Coffin ก็มีความไทยนะคะ Bouquet นะคะ อันนี้เคียว โอ้ยเคียวเป็นแบบเคียวเกี่ยวข้าวคนไทยเนาะ ไทยจริงๆ ไทยอาร์ต อันนี้ whip นะคะแซ Bird นะคะ ใช่ ก็เป็นเหมือนมานีชูใจอะไรเงี้ย ก็ไทยนะคะ อันนี้ Fox นะคะ Bear นะคะ มีความดุดันเนาะ Bear อันนี้มีซิกแพคด้วยนะ ปกติ bear ถ้าเป็นสำรับอื่นก็จะมีความแบบตัวท้วมๆมีหมีนะคะ อันนี้ star นะคะ Stork นะคะ อันนี้ก็นกกระสานกยกย้ายนะคะ Dog นะคะ เฝ้าบ้าน สุนัขเฝ้าบ้านนะคะ บางแก้วหรือเปล่า Tower นะคะ Garden นะคะ ก็มีความมีเรือนไทยแฝงอยู่ข้างหลัง Mountain นะคะ Mountain น่าจะเป็น Mountain แบบ บ้านเราหรือเปล่า ภูหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะคะ Crossroads นะคะ ไม้นะคะ Heart นะคะ ก็จะเป็นดอกอ่าอันนี้ก็จะใช้แบบพวงมาลัยหัวใจนะคะ Ring ค่ะ Books นะคะ Letter ค่ะ Man ก็จะเป็นไทยๆ Woman ก็ไทยค่ะ เป็นผู้หญิงไทยค่ะ Lily ค่ะ Sun นะคะ Sun อันนี้ก็จะเป็นแบบพระอาทิตย์ ตกดินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ปกติ Sun ก็จะแบบ แสงมันจะสาดๆหน่อยนะคะ ถ้าเป็นสำหรับเอิญ นะคะ Moon ค่ะ สวยงามค่ะ มีความแบบลึกลับ Key นะคะ Fish นะคะ Fish เป็นคอนเซ็ปต์ปลากัดเนาะ อันนี้สมอเรือนะคะ และสุดท้ายก็คือ cross นะคะ โอเคค่ะ มีความแบบไทยเนาะ แล้วก็สวยงาม คือเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแยกไป แล้วก็พอดีมือ สับง่ายนะคะ สับง่ายสับลื่นนะคะ เนี่ยค่ะ สีสันสวยนะคะ ก็มีความอาร์ตอาร์ตด้านๆนะคะ แล้วก็ สำหรับใครที่ชอบศาสตร์นี้นะคะ ก็คิดว่าควรมีแหละค่ะ เพราะว่าคนไทยเนาะเราทำไพ่เลอนอร์มองด์ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สวยงามมีความหมายความหมายดีนะคะ แล้วก็พอดีมือแบบใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ภาพสวยละมุนมากนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็จะ ถ้าใครสนใจเนี่ยไปซื้อกันได้นะคะ แล้วก็สั่งได้นะคะที่เพจของมาดามเอ๋ Lenormand นะคะ ประมาณพันกว่าบาท ตอนนี้น่าจะยังมีของอยู่นะคะ แล้วก็ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปดูได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมารีวิวเลอนอร์มองด์สำหรับอื่นนะคะ ที่ของคนไทยนะคะ ยังเหลืออยู่ที่ได้มาจากงาน อ่ายิปซีแฟร์นะคะคราวคราวที่ล่าสุดเนี่ยก็ได้ไปได้ไปได้ไพ่มาเพิ่มเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก็จะมารีวิวอีกทีนึง ถ้าใครชอบก็สามารถกดดูคลิปรีวิวไพ่อื่นๆได้นะคะ ที่ช่องวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ